สวัสดีครับ ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่มีลูกแก่เฒ่ามาใครจะเลี้ยงใครจะคอยดูแล ก็จะเป็นคำพูดที่มักจะได้ยินเสมอนะครับสำหรับเพื่อนฝูงเวลาไปเจอกันสำหรับคนที่มีลูกกับคนที่ไม่มีลูก ในอดีตการมีลูกเพื่อสืบสกุลและคอยเลี้ยงดูพ่อแม่เวลาที่พ่อแม่นั้นแก่เฒ่า เป็นสิ่งที่สังคมไทยปลูกฝังมาตั้งแต่เรานั้นยังเล็กๆ จากรุ่นสู่รุ่น แต่ในสังคมยุคปัจจุบันดูเหมือนว่าอัตราการมีลูกของคนสมัยนี้จะน้อยลง คนที่มีความพร้อมและมีฐานะที่จะสร้างครอบครัวแบบพ่อแม่ลูก ก็เลือกที่จะไม่มีลูกมากขึ้น ด้วยเหตุผลและปัจจัยต่างๆ ปัญหานี้ไม่ใช่เกิดเฉพาะในบ้านเรานะครับ หลายประเทศก็ประสบกับปัญหาการเกิดของประชากรที่น้อยลง แน่นอนครับ คนที่มีลูกก็หวังจะให้ลูกเจริญเติบโตขึ้นมา มีหน้าที่การงานที่ดี มีฐานะที่มั่นคง และสามารถดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่าได้ แต่กว่าจะถึงจุดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะว่าลูกบางคนเติบโตขึ้นมาแล้วไปมีครอบครัวของตัวเองก็ต้องไปเลี้ยงดูครอบครัวตัวเอง และถ้ายิ่งไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่มีฐานะการเงินที่มั่นคงพอ ก็จะไม่สามารถเลี้ยงดูพ่อแม่ได้ มีหนำซ้ำนะครับ บางคนก็ยังต้องพึ่งพาพ่อแม่ ถึงแม้ว่าพ่อแม่นั้นจะแก่จะเฒ่าแล้ว ในบางกรณีนะครับ ลูกก็เสียชีวิตก่อนพ่อแม่ หรือไม่ก็สำมะเลเทเมา จนพ่อแม่นั้นไม่สามารถพึ่งพาได้ สุดท้ายพ่อแม่ก็ต้องพึ่งพาตัวเองอยู่ดี ก็จะเห็นได้ว่าการที่เรามีลูกเพื่อไว้เลี้ยงดูเราในยามที่แก่เฒ่านั้นไม่ใช่เรื่องง่าย และก็ไม่ได้จะเกิดขึ้นกับทุกครอบครัว ถ้าพูดกันในแง่ของพุทธศาสนาก็คือ แล้วแต่บุญแล้วแต่กรรมของใคร และด้วยเหตุผลต่างๆ นานาเหล่านี้นะครับทำให้บางคนเลือกที่จะไม่มีลูกไว้พึ่งพาในเวลาที่ตัวเองนั้นแก่เฒ่า และก็เชื่อว่าตัวเองนั้นสามารถดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องคอยห่วงใคร และก็ไม่ต้องให้ใครคอยเป็นห่วง แค่บริหารจัดการมีระเบียบวินัยเรื่องการเงินการออม ก็จะสามารถมีเงินไว้ดูแลตัวเองในยามที่แก่เฒ่าได้ เรื่องราวนี้นะครับจากผู้ใช้โซเชียลท่านหนึ่งนะครับ ชื่อช่องของเธอก็คือ คุณก้อยสุรินยานะครับ ซึ่งช่องของเธอนั้นให้คำปรึกษาในด้านการวางแผนชีวิต วางแผนการเงินเพื่อความมั่นคงของชีวิต ทีนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่ได้ชมคลิปนี้กันบ้างนะครับ ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ไปที่ความคิดเห็นแรกนะครับ ทีมไม่มีลูกค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ยังไงยังไงมีลูกนั้นดีกว่านะ เวลาล้มป่วยอย่างน้อย ลูกเราก็คอยป้อนข้าวป้อนน้ำนะ ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ ทุกวันนี้มีลูกใช่ว่าลูกจะเลี้ยงเรา ความคิดเห็นต่อมาครับ ตนคือที่พึ่งแห่งตนดีที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะครับ เราไม่มีลูกตอนนี้เราเก็บเงินทุกเดือนเลยเอาไว้ใช้ต่อบั้นปลายของชีวิตคอมเมนต์ต่อมานะครับ เราเป็นคนหนึ่งที่อายุ สี่สิบเอ็ด แล้วที่ไม่มีลูกพ่อกับแม่เป็นห่วงเรามากและชอบพูดบ่อยๆว่าถ้าพ่อแม่จากไปแล้วใครจะดูแลเรา เราก็คิดตามที่พ่อแม่พูดบ้างคอมเมนต์ต่อมานะครับ เราอ่ะมีลูกคนเดียวพ่อแม่ยังบอกเลยว่าทำไมไม่มีเพิ่มอีกสักสองสามคนล่ะคอมเมนต์ต่อมานะครับเวลาเจอเพื่อนน่ะที่มีลูกเขาจะพูดกับเราเสมอว่าเราน่ะสบายนะที่ไม่มีลูกเราก็บอกเพื่อนว่าเราอ่ะสบายตอนนี้แต่ตอนแก่เราจะลำบากเพราะไม่มีลูกไม่มีใครคอยดูแลเพื่อนก็บอกเราว่ามีลูกอ่ะใช่ว่าลูกมันจะดูแลเรานะคอมเมนต์ต่อมานะครับ นี่คือปัญหาที่เราเจอเองกับตัวเลยตอนนี้ไม่ใช่แค่แม่นะญาติพี่น้องรุมถามจนเครียดเลยเห็นคนอื่นเขามีลูกแล้วอิจฉาจัง คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนก็ถามฉันบ่อยนะคำถามเนี้ย ฉันก็ตอบไปว่าฉันมีเงินอย่าคอมเมนต์ต่อมานะครับ เราอ่ะมีลูกแต่ไม่เคยหวังให้ลูกมาเลี้ยงเราแค่ไม่มาขอเราก็พอแล้วคอมเมนต์ต่อมานะครับ แล้วแต่ชะตาฟ้าลิขิตก็แล้วกันคอมเมนต์ต่อมาเลยครับ เดี๋ยวเนี้ย แทบจะไม่มีแล้วลูกที่มาเลี้ยงพ่อแม่มีแต่จะมาสร้างภาระให้พ่อแม่ คอมเมนต์ต่อมานะครับ เราเลือกมีลูก เพื่อให้มารับทุกอย่างที่เราดิ้นรนสร้างมาส่วนสามีของเราก็คุยกันว่าเราจะดูแลกันสองคนนะลูกแล้วแต่ว่าเขาจะเลือกเส้นทางของเขายังไงเพราะว่าเขาไม่ได้มาขอเราเกิดคอมเมนต์ต่อมานะครับ ต้องหาตังค์ไว้เยอะๆตั้งแต่ตอนนี้เลยชีวิตบั้นปลายจะได้ไม่เป็นภาระใครคอมเมนต์ต่อมานะครับทีมไม่มีลูกไม่มีผัวค่ะคอมเมนต์ต่อมานะครับเก็บเงินทำประกันออมทรัพย์ไว้ใช้ตอนเกษียณตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคอมเมนต์ต่อมานะครับ เราไม่เคยหวังพึ่งใครทำวันนี้ให้ดีที่สุดดูแลสุขภาพเก็บเงินสำรองไว้คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไม่มีลูกค่ะแล้วก็ไม่คิดจะมีด้วยคอมเมนต์ต่อมานะครับ เรามีแมวแมวจะเลี้ยงเรามันบอกเราเมื่อคืนอันนี้เป็นคอมเมนต์เอาฮานะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับ ไม่ได้อยากให้มาเลี้ยงแต่อยากให้มีคนมารับสมบัติของเราอยากมีลูกเป็นเพื่อนแต่ตอนนี้ยังไม่มาเลยคอมเมนต์ต่อมานะครับ ถ้าจะมีลูกหาเงินเก็บไว้เยอะๆค่ะเวลาเราแก่จะได้มีเงินไว้เผื่อลูกลำบากมีเงินช่วยเหลือลูกได้ไม่เป็นภาระดีที่สุดคอมเมนต์ต่อมาครับอายุสี่สิบมีลูกสี่คนไม่คิดจะให้ลูกมาเลี้ยงแค่เห็นเขาเติบโตมีความสุขก็พร้อมทุ่มเทที่จะเสียสละให้เขาทุกอย่างแล้วคอมเมนต์ต่อมานะครับ ไม่มีลูกค่ะมีเงินเก็บมีบ้านส่วนตัวไม่มีหนี้สินยังทำงานอยู่มีเงินเดือนอายุห้าสิบสองแล้วค่ะแล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้นะครับ พึ่งพาตัวเองอ่ะดีที่สุด ส่วนลูกก็แล้วแต่เขาจะดูแลตัวเอง ครอบครัวของเราเอาให้รอดก็พอ ครับ และนี่ก็คือคอมเมนต์เพียงบางส่วนที่เราเลือกกันมาฝากในคลิปนี้นะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างก็แสดงความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ